มีแนวสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ ศูนย์ศูนย์อยู่ในใจเนี่ย หลวงปู่น่ะ เฒ่ากว่าพ่อมึงอีก สูก็หาเฮ็ดไปทั่ว ระวังขี้กากขึ้นหีขึ้นปากมึงเด้อสู อายบ่บัดนี้ อายพี่อายน้องอายประชาชนบ่มึงบัดนี้เฮ็ดไปทั่วมึงนั่น หาเฮ็ดไปทั่วบ่ฮู้จักเบิ่งให้มันดีก่อนก่อนสิเฮ็ดหยัง โอ้ บาปคักมึงบาปฮอดขุมนรกขุมที่ร้อยแปดสิบแปดพู้น ชั่วหลายชั่วเบิดฝูงไปเป็นฝูงกลับเป็นฝูง โอ้สูนี่มันชั่วเนาะมันบ่แม่นคนดอกสูนั่น ชั่วร้าย โอ้ยเว้าแล้วกูขึ้น กูนี่คนยโสธรมึงอย่ามาแถวนี้นะอย่าให้กูเห็นหน้า กูสิทังมึงคักๆเบิ่งกูสิสนองนี่ยัดหีมึงนี่ โอ้ ซุมนรก บ่มีเวียกมีงานห่าขัวมึงนี่